เอาอะไรครับนี่วิว ARSENAL อีกแล้ว
Kill them all. Make them suffer.
โอ เคเว็บเว็บเล่เหรอโอ้ได้ครับผมเยอะปุ้งเอา แป๊วปึ้งปุ้งเอา โอเค ดิเกิลโอ้โหปืนนี้ กูด กูดชิดเดี๋ยว อันนี้จะต้องมีคนนะฮะ เออเดี๋ยว วะ ว้าวนะเมื่อกี้ ด้านนี้มีคนนะครับ โผล่มาไหมไม่โผล่ เออ
Hey, you got him.
มายังไง เบื่อ
Excellent.
เอ้ย โอเค เออดูบนด้านบนเออได้อยู่ ลูกสองพิฆาตลูกสองพิฆาต ลูกสองพิฆาต
Хорошо, you got him.
อือ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยี่ผมเป็นคนนะผมเป็นคนผมจะไปตุยตูดตุยตูดนั่นนี้ไหนเอ่ย เอาหาย นั่นไง เฮ้ย โอ้โหตาย หลบหลบก่อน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 มีคนอยู่ด้านบนนะ อยู่ไว้เดียว โอเค นี่ขึ้นไม่น่าจะได้นะ หมดเวลาแล้วอ่ะโอ้โอ เค มันกับลูกซองอยู่เลยนะ <laughs> โอเค งานนี้มันด้านนี้มันขึ้นลำบากกว่านิดนึงนะมันขึ้นไว้เที่ยวขึ้น นางขึ้นได้ไหมวะน่าขึ้นทางไหนทางนี้ วะ โอเคไม่เป็นไร Conclusion มาเนี่ยกับแบบนี้เหรอโอ้
Finish them quickly.
โอเค ปรับเอ้า อือเออ no เริ่มต้นมาก็สวยงามนะ ตาย ตาย เอ้ยโอ้เกือบตาย ไปโอ้ไม่ถูกสูงไม่ทันสูงไม่ไม่พอเออ อืมเอา เขาเล็งเราพร้อมกันครับ อืม อืม อืมนี่เขาตายนี่หว่า เอาโน่กระสุนหมด ไปแล้ว อะไรเราหืม เอา โอ้ย เฮ้ยเออ ยิวก่อน โอ้ได้เฉย อืม อืม เอ้ย no what กดกดไม่ติดเมื่อกี้โอ้ my god โอเคตอนนี้ครับนี้ อีกด้านอีกด้าน come on ตายพี่ ตายเถอะพี่ no ผมรู้ว่าสูงพอแล้วเมื่อกี้ ตายอีก What the what no way อ๋อ ไม่ทัน โอ้แล้วผมไม่พลาดช็อตเมื่อกี้ชนะแล้ว อยากให้มาทำให้มั่นใจว่ายิงยิงปั๊บชนะปุ๊บเลยเนี่ยแต่ก็เป็นไปนิดนึงโอ้ my god น่าเลย เป็นอะไรที่เบลอมากๆนะเบลอ โอ้ my god come on แดง อ่ะโอเค
They are stupid to think they will win.
เฮ้ยลูกซองอ่ะเฮ้ยลูกซองล้วน อะไรเดดอะไรเดด ทางนู้น อืม อืม อื ม
Hey, you got him.
ใครเอาอีกไหมใครเอาอีกไหม
Excellent.
นั่นอะไรอีก นั่นนู้นผมเห็นคนอยู่โอ้โน แต่นู้นยังมีคนอยู่นะ โอ้โน ตาย
Good shot! You got his head!
สลัก โอเค อืม ไม่ตาย นี่ เฮ้ย เออ สี่สอง โอเค เฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ เออ
Hey, you got him! Good shot!
โอ้
You got his head!
อืม
Nice headshot!
สี่สองโอ้โห จะ ได้อยู
Good shot!
่
You got his head!
เออได้สวยงามเพื่อน อื ม
Good shot! You got his head!
โอ้โห เออ อือ นี่ไง
Хорошо,
อือ
хорошо, you got him.
อือ
Wow, you blew his brains out.
อ้าวโห เฮ้ยเด็กสุดยอดว่ะเอ้ย
Nice.
คิวสปี เฮ้ย อืม อืม มาเดี๋ยวพี่ สวย ไหนติดไว้ก่อนนี่ อืม ไม่โดน อืม ไม่ตาย โอ้ นั่นพี่แกไม่ตายครับ เมื่อกี้ ค่อนข้างจะเป็นความเสี่ยงเลยทีเดียวนะ แล้วยิงสองดอกรวดได้นะ แต่ก็เสี่ยงมากครับ ถ้าไม่โดนนะนะ โคตรเสี่ยงเลย อ่า ปั๊ม นั่นนั่นมันเห็นคน สิบสี่ ร้อยโอเค What ไม่ทะลุหรอ Come on โอ้ ผมยิงอะไรเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้คือยิงได้แบบไหม แม่นยำมาก ถึงมากที่สุด ก็แย่แล้วครับ อืม
Wow, you blew his brains out. Nice.
โอ้ยยิงไม่ทัน มือเข้าไวกว่าเรานะ โอ้ เอ้ยโดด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  อืมหืม สามสี่สี่สองโอ้ my god อะไรโอ้เยอะ โอ้ my god nice nice man เพื่อนเอาเรื่อง <laughs> เพื่อนเอาเรื่องมา nice อะไรดีอยากเล่น random randomizer นะโอเค Legacy Completion ได้หมดครับผม จัดมา Aircraft เหรอ โอเค
They are stupid to think they will win.
อืม Hello มีใครไหมเอ่ย ไม่น่ามีนะ โอ้นั่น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  เบิ่มเบิ่มนะเบิ่มเบิ่มโอเค
Nice headshot.
คนเกิดหรือเปล่าไม่มีนะเพื่อนเรา อู้เขาอยู่นั่น เอา โอเค มีค้างไม่ชั่วคู่นะ มีค้างไม่ ชั่วคู่
Hey, you got him.
มีค้างไม่ชั่วคู่มีค้างไม่ชั่วคู่
Nice headshot.
No what เอาเรื่อง nice ด้านบนครับด้านบน หัวบับเบิ้ลกัมอยู่ด้านบนนะ เฮ้ย อืม โอ้โหเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบโดนลอยแล้ว นะ ไหนกันเลยเออ อืม สวย
Good shot. You got his head.
เฮ้ยกล้วยจะตายแล้ว นี่ ไปเออ บาเลตเข้าหน้า เข้าตัวเต็มตัวโอ้ no อืม เฮ้ยนี่ แปดเจ็ด อืม What please โอเคสวยไม่หัวเลยไม่เป็นไร ไม่หัวเลยไม่เป็นไร เออ no way no เมื่อกี้ไม่โดนหรอ เอาละเริ่มกุมขมับแล้วตอนนี้ กุมขมับเพราะเจอหมูสับ ขึ้นรา
Good shot. You хорошо. You got him.
อืม เออ no โดดได้ถูกที่ถูกเวลามาก
Wow, you blew his brains out. Nice.
No จะเล็งให้มันแบบเอาว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะแบบให้ตายไปเลย ช้าไปนิด โผล่มาดิครับ โอ้โห เอ้ย what โอเคได้อยู่ ขอให้ผ่านปืนนั้นให้ได้อะ โอ้หนับหนึ่งทีมนู้นไปไกลมาก ไปเอ้ย what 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 that เดี๋ยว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  ไม่เป็นได้ไหนผมไม่ไม่น่าเป็นไม่ไม่เขาคงไม่ได้เป็นเทพเจ้ามาจากไหนใช่ไหม เอ้ย what โอเค ต้องต้องเร่งนะตอนนี้ ต้องเร่งหน่อย no
Хорошо, you got him.
ฟันด้วยเออสวย ไป
Good shot! You got his head.
โอ้ย เดี๋ยว อันดับหนึ่งมันยังยังไปเรื่อยๆ เนี่ยอันดับหนึ่งยังเรื่อยๆนะยังขึ้นเรื่อยๆวอต ขึ้นเอาตาย
Wow, you blew his brains out. Nice.
อืมไอ้นี่ก็ยิงผมยัง ไป เฮ้ย โอ้ ทุกที่ทุกเวลาเซเว่นอีเลเว่นเอาผมตกไป
Unbelievable!
ยอด เยี่ยม
You lost a level.
ฮะ ไป
Wow, you blew his brains out. Nice.
no ผมผมไม่รู้ว่ายิงเออนั่นแหละว่าแล้ว โหมดนี้ไม่มีมีดทองนะ อืม โอเค จี จี ครับผมนะนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะผมขอตัดไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบดึงกดไลค์นะผมนะอย่าติดตามคลิปต่อไปไวๆก็กด subscribe ไว้ได้นะผมมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ไปแล้วครับ